สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนทพ.พัฒนาประจำวันที่ 27 มิถุนายน 2568 ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 934 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย จังหวัดอุทัยธานี FM 88.75 เมกะเฮิรตซ์และ AM 1512 กิโลเฮิรตซ์ครับ วันนี้ครับมาติดตามผลของการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประจำปีงบประมาณ 2568 ครับ ข่าวแรกของวันนี้ครับไปที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยทุกหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 11 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ครับดำเนินการจัดกิจกรรมจิตอาสาพบปะสร้างแรงบันดาลใจในการสร้างรากฐานที่ดีของชีวิตให้กับนักเรียนครับแล้วร่วมกิจกรรมโคกหนองนาเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในพิธีครับณโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 45 อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรีครับ ไปต่อที่ผลของการปฏิบัติงานของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 13 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยควบหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 13 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการส่งมอบโครงการพัฒนาและช่วยเหลือประชาชนตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ 2568 ครับให้กับวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตเส้นใยธรรมชาติบ้านคาเพื่อเป็นการพัฒนาและต่อยอดของกลุ่มทำให้ชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นและยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นครับณบ้านหนองธงหมู่ที่ 7 ตำบลหนองพันจันทร์อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีครับ และทั้งหมดนี้นะครับเป็นผลการปฏิบัติงานของหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประจำวันนี้ติดตามผลการปฏิบัติงานและข่าวสารจากสำนักงานพัฒนาภาค 1 และหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ